โอเคครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ iGaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำลิงก์เป็นของตัวเองเลยนะครับผมโดยเฉพาะนะครับผม ก็วิธีก็ขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เรานะครับผมดาวน์โหลดลิงก์อะไรมาสักหนึ่งลิงก์นะฮะโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่าของผมมีลิงก์อะไรบ้างตอนนี้ ไม่รู้จักเลยเนี่ยเอาสมมติว่าผมจะเอา เอ็ม ซี พี อี นะครับผม ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม ของพี่เอกกี้เนี่ยนะครับผม แล้วถ้าวิธีทำให้เป็นของเราเองเลยครับ ให้เรากดนะครับผมค้างไปที่ตัวนั้นเลยนะครับ แล้วให้เรากดที่คำว่าข้อมูลนะ อ่า จะเห็นว่าจะไม่มีอะไรก่อนนะครับผม ให้เรากดไปที่จัดเก็บครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เนี่ยผมของพี่เอกกี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยเพิ่มเติมครับเห็นไหมมันจะมีขึ้นว่าเปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อไปนะ แล้วเราก็มาแก้ไขไฟล์เลยนะ อันนี้ผมจะลบแล้วเขียนว่า iGaming ที เอส นะ iGaming ที เอส นะครับ ก็กดเปลี่ยนชื่อครับ เนี่ยเราก็จะได้เป็นของเราเองแล้วนะ มี Lucky Patcher ด้วยนะ พอดีว่ามันโฆษณานะฮะ มันขึ้นโฆษณาให้ตลอดเลยนะนะครับผมก็พอได้ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็ทำการนะครับผมกดออกครับ และเราดาวน์โหลดนะครับผมโปรแกรม MediaFire นะครับ วิธีดาวน์โหลดก็คือเข้าไปใน Play Store นะครับผม แล้วก็เนี่ยผม MediaFire ก็จะขึ้นอันตัวแรกเนี่ยเป็นรูปไฟนะ ให้เราดาวน์โหลดไปเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ description ให้นะ พอเรากดเข้าไปมันจะให้เราล็อกอินนะ แล้วก็ล็อกอินตามมันไปนะโอเค ทีนี้พอเราเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วเนี่ยผม ให้เรากดไอตัวเนี้ยที่มันขึ้นว่าอัปโหลดเนี่ย ไอตัวอักษรชี้ขึ้นบนอะนะครับผม แล้วเราจะตอนแรกนะมันจะอยู่ที่รูปภาพนะครับผม แต่ให้เรานะครับ กดไปที่ไอตรงสามแฉกเนี่ยผม แล้วเนี่ยผมที่จะเก็บข้อมูลภายในนะ แล้วก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผม เพราะเราไปเปลี่ยนชื่อในนั้นเลยนะนะครับผม แล้วก็เนี่ยผม เอ็ม ซี พี อี ครับ ที่ผมเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้ แต่ถ้าเราทำไปอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นครับ แต่ให้เรานะครับผมเลื่อนขึ้นไปบนให้มันมีเนี่ยผม ให้มันหมุนนะ นะครับผม โอเค ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาเองอะเนี่ยผม ศูนย์จุดสี่จุดสาม นะครับ แล้วให้เรากดค้างไปที่ไฟล์นั้นนะผม แล้วก็กดแชร์ครับผม กดแชร์เสร็จเนี่ยผมคัดลอกไปที่ clipboard นะ เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย คัดลอกไปที่ clipboard ครับผม โอเค คัดลอกไปที่ clipboard แล้วนะครับผม ทำยังไงเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งครับ ก็นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะ เราต้องเข้ามาใน Google ก่อนนะ แล้วแตะค้างเอาไว้แล้วกดวางครับผม แล้วเราก็จะได้นะครับผมเนี่ยผม MediaFire ฮะ แล้วเราพอเรากดค้นหานะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับผม แล้วเขียนเป็นชื่อของเราเองเลยนะครับผม อ้าว อ๋อ มันใช้กับอินเทอร์เน็ตนี้ไม่ได้ลืมไปครับผม อืม ขอเข้าเน็ตนี้ก่อนนะ นะครับผม โอเค เข้า Google นะผม แล้วเราแตะค้าง แตะเนี่ยผม ไอตัวข้างบนเนี่ย ที่ว่ามันเป็นหลายๆตัวเขียนมั่วๆตัวซั่วนะผม โอเค กดวางไปนะผม กดโก้เลยอะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งอะ เอ้า ไม่ได้อะผม ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นปกติแล้วมันจะใช้ได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ